ตบท้ายด้วยทุเรียนสักหน่อยนะคะ อืม สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับ ผัดผักบุ้งนะคะ ไม่ไฟแดงหรอกค่ะ ไม่มีไฟจะแดง Stir morning glory with vegetable vegetable same I used to eat ใส่กับเต้าเต้าหู้ กินแล้วไม่อ้วน Diet food diet food food มีคนถามชื่ออะไรคะบางคนก็ไม่รู้ชื่อนี้ค่ะชื่อนี้ หนูนาสวีเดนแฟนเพจ หนูนาน่ะชื่อลูก อันนี้ชื่อนีค่ะ กินกับข้าวเหนียวด้วยพี่น้องป้องไป หนักแรดิต หัวใจเท่า ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เบิ้ง ว้า กินเสร็จนี่จะลงไปเก็บหญ้าหวานฟังนั่นจะเข้านึง วันนี้สามีซื้อผักมาให้ สองพันโคน เจ็ดพันกว่าบาท เจ็ดพันบาทบ้านเขาเพียง มินแมนฮานฮา เชปัดเชปะกรุนซอกเกอร์จูเมอีดอก ทัวทูสันคนนะ บรกุลซอกเกอร์ไทยกรุนซอกเกอร์ อืม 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 เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม อร่อยพี่น้อง แป๊บแป๊บเดียวกินผัก เดี๋ยวกำเดียวกำมือนึงนี่หมดนี่พี่น้องหมดนี่ โอ้ฉันรักเธอมากรู้ไหม แป้น บ้านเขาเอิ้นผักแป้นเนาะ ชื่อเพราะเพราะผักแป้นอะ ดอกกระเทียมประเทศจีน ต้นกระเทียมประเทศจีนผัวข่อยซื้อมาให้ข่อยสิผัดกินลองเบิ่งต้นกระเทียมเขาแข็งแข็งบ่นี่แหมพี่น้อง อือหือ อีห่านี่ฟันดีชิบหาย คำสุดท้าย แปลกเนาะพี่น้อง ภาษาฟัน ฟัน ต้นไม้ อืม <laughs> แต่สุดท้าย เราก็บอกว่า เราไปแอบฟันมาวันนี้ ภาษาไทยเราก็กระดิกได้เหมือนกันนะคะ ฟันเป็นรอยรอยเซิงมา <laughs> ไปข่าคองมาแบบว่าโอ้ ภาษาสวีเดนเขาก็มีบริบทเหมือนกันกับเฮาคือกัน อืมแล้วค่ะ
จะไปข้างนอก
ขอจุ๊บก่อน ขอกูกอดนะ ขาคนนี้แม่ดูอืม กินมะเขือเทศไปนึงเนาะ เวนยูโกโอกาเมียน
มูลี
มูลีออก วลามูลีอืม แล้วหนูจะกินข้าวกับอะไรคะ หนูจะกินข้าวอะไรเย็นนี้ ให้มูลี่มากินข้าวได้ไหม Up today.
Pappa något länka på Maja efter.
Oh, after, but today no friend นะ Mama tired โอเคนะคะ แม่เหนื่อยสองวันโซสามวันซ้อนแล้ว โอเคนะคะ เล่นดำเลยนะ ดำ
Is it okay if Maya maybe come home at me?
หืม
To me?
It's okay.
Okay.
You can call Papa.
Pop.
Ah, Papa can order food for you if I not cooking. If you don't like my food when I cooking. Okay. สวัสดีค่ะพ่อหม่ำมาก่อนสวัสดีค่ะ
Okay. สวัสดีค่ะ
อืม Say English กับ speak English little bit. Hey, เนี่ย What you gonna do today? What you gonna go?
I go outside with my friend and play, and then after I go play with another friend, and then I come home.
อืม Sleep with who?
Mama, not Papa, because he in Leksand.
Papa. Mm, he go away for a while.
Yeah, and he will come to Friday. Wait,
อืมโอเคบ๊ายบายค่ะ
not Okay, bye bye.
ไปอืมคันเขียว ฝรั่งเขาไม่ทำอย่างนี้กับลูกนะ แต่ว่าเขาเป็นพวกเขาเขาเจ้าเข้าใจค่อยเนาะ ลูกค่อยกะ เข้าใจว่าแม่หยอก ถ้าเป็นฝรั่งไปเฮ็ดเขาสิเขาตกใจพี่น้องอุ้ยจะทำร้ายจะตีฉัน <laughs> โอเคเนาะค่ะบ๊ายบาย
Men var ska vi och bada?
พ่อโทรมา โอ้
Aha, okej.
ป้า ไปแล้วนะคะ โปรกาแฟรอสิ้นเดือนนะคะ กดติดตามไว้กาแฟรอบนี้ เดี๋ยวแถมแพงหน้าให้ด้วย บ๊ายบายค่ะ